สวัสดีค่ะ แม่อ้วนเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็สิขอแนะนำตัว จาติยาพรวงศา แม่อ้ว ซึ่งอยู่ที่สถานประกอบการวิสาหกิจชุมชนปลูกและแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้าน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือศูนย์เรียนรู้การอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ แม่อ้วก็เป็นเป็นหมอยาหรือเป็นครูยาอยู่อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งศูนย์นี้ก็ได้ริเริ่มก่อตั้งมาก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งตอนแรกก็ความเป็นมาเนาะค่ะ ประธานกลุ่มคือนายอุไรวงศา แล้วก็มีแม่อ้วนนี่ก็เป็นผู้ซอยเนาะค่ะ อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ แล้วก็เป็นครูที่ถ่ายทอดความรู้อยู่ที่ศูนย์นี้ มีการรวบรวมกลุ่มการปลูกและแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้านนี่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวบรวมไทบ้านแล้วก็สมาชิกเพื่อนบ้านต่างๆหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ รวมมาพากันมาเฮ็ดรวบรวมการปลูกแล้วก็อนุรักษ์พืชสมุนไพร ซึ่งชุมชนสามชัยของเฮานี่ ชุมชนสามล้านของเฮานี่ ซึ่งมีความเป็นมาที่ยาวนานเนาะค่ะ มีการใช้สมุนไพรตามรั้วตามสวนตามหัวไร่ปลายนา แล้วก็มีการสืบทอดภูมิปัญญาพื้นบ้าน การดูแลสุขภาพ การอนุรักษ์ การดูแล มีการเฮ็ดลูกประคบ ยาตั้ง น้ำมันหวานร้อยแปด แล้วก็มีการใช้สมุนไพรที่เป็นการสืบทอดมาจากปู่ย่าตายายมาแต่โบราณ จึงมีหมอพื้นบ้านหลายๆคน ผู้เฒ่าหลายๆคนเล็งเห็นว่าสมุนไพรนี่ยังมีการใช้แล้วก็อย่างต่อเนื่องมาตลอด แล้วก็มีการใช้ที่ได้ผล แล้วก็ได้ผลที่ที่มั่นคง แล้วก็แน่นอน แล้วก็ยั่งยืนเนาะค่ะในชุมชนแห่งนี้ ประธานได้รวบรวมการปลูก เริ่มต้นจากสมาชิก ตอนแรกเลยค่ะ สามสิบ คน เป็นแปลงสมุนไพร สมุนไพรที่ปลูกนี่ก็สิมีสมุนไพรที่บ้านของเฮามาแต่เก่า ก็สิมีว่านชักมดลูก ขมิ้นชัน แล้วก็ยานางแดง ยานางแดงนี่มันสิมีการปลูกมาแต่เก่า แล้วก็มีการปลูกการใช้เนาะค่ะ ผู้เฒ่าแต่เก่าเป็นหมอยาพื้นบ้าน หมอยาห่อยาฝนเฮานี่ล่ะ เวลามีมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็สิไปไปฝนยาเนาะ หรือว่าเป็นเหี่ยวบ่ออกจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิมียาให้ลูกให้หลาน ซึ่งมีตัวยาอยู่หลายตัว ยานางแดง ฟ้าทะลายโจร ขมิ้นชัน ว่านชักมดลูก ว่านทรหด ว่านกระบูนเลือด ผักชี ผักชีช้างเนาะค่ะ เพิ่นว่าสาวน้อยร้อยผัวนี่เป็น เป็น เป็นชื่อปัจจุบันเนาะค่ะ แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นผักชีช้างหรือรากสามสิบของเรานี่ล่ะ มาแต่งเป็นยาห่อ ยาซุม ยาต้ม ยาดอง ซึ่งประธานนี่ก็มีความคิดว่า เออ รวบรวมกลุ่มปลูกนี่คือสิดี ก็โดยการได้งบประมาณจากทางราชการเมื่อตอน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่ เพิ่นมาให้สนับสนุน สนุนการปลูกประมาณ สามสิบ แปลง สมาชิกก็สามสิบคน ได้งบประมาณมาก็พากันมารวบรวมกัน มาปลูก ปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตมา แล้วก็มารวมกลุ่มกัน แปรรูป แล้วก็ขายนำรายได้ นอกจากใช้ ใช้ประโยชน์แล้วก็ มารวบรวม รวมขาย แล้วก็มีรายได้เข้าสู่ชุมชนเรา แล้วก็มีการ ปลูกมาเรื่อยๆ แล้วก็ ต่อยอด จากการเคยเฮ็ดยาต้มยาดองเนาะค่ะ ก็มาก็พากันเฮ็ดเป็นให้มันกินสะดวกขึ้น ยาลูกกลอนมาบดเป็นผง เป็นชงจั่งซี้เนาะค่ะ ต่อมาในปัจจุบันนี้ก็มีมา มาการแปรรูปมาที่ให้มันสะดวกขึ้นหลายอย่าง เป็นยาชง มีการเฮ็ดแคปซูลบ้างแหน่ เป็นบาง เป็น เป็นบางโอกาสเนาะค่ะ ที่มันให้มันกินง่ายมาแปรรูป ได้รวบรวมสิมีสมุนไพรจากตำรายาพื้นบ้านนี่หลายตำรับที่เฮ็ดอยู่ใน ในศูนย์ของเรานี่ อย่างเช่นว่าหารากเนาะค่ะ เฮ็ดจากสมุนไพร ห้าต้น แต่ก่อนเพิ่นเอามาเป็นยาฝน ต่อมาก็มาสับสับสับหั่นแล้วก็มาบด เฮ็ดเป็นในรูปแบบของชง หารากนี่ก็มีการสืบทอดมาแต่โบราณเราอยู่ได้ห่อยาแก้ไข้ แก้ไข้ ไข้ ไข้ออกตุ่ม ไข้บ่ร่วง มากระทุ้งพิษ กระทุ้งพิษไข้ กะขมิ้นชันนี่ก็บำบัดในพวกที่เป็นโรคกระเพาะ กระเพาะอาหาร ลำไส้เป็นแผล ขมิ้นชันนี่สมัย สมัยใหม่นี่เขาเจ้าสิเว้าในเรื่องของ ดีท็อกซ์นี่เป็นภาษาปัจจุบันเนาะ ก็คือขับของเสีย ขับถ่ายของเสียนั่นล่ะ ก็กินขมิ้นชันก็มีการแนะนำให้ใช้ประโยชน์จากสมุนไพรพื้นบ้านจากคนที่สนใจ ต่อมาก็มีหน่วยงาน หน่วยงานสนับสนุนจากทางราชการมาหลายหน่วยงานเนาะค่ะ สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ นี่ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มาสนับสนุน เอ่อ เปิดให้ทุนมาเปิดในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ เราก็รับคนศึกษาดูงานมาแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และต่อมาก็รับคนศึกษาดูงานมาเรื่อยๆจากคนที่สนใจ ซึ่งประธานก็รวบรวมเอาตำรับตำรายาต่างๆในสมัยโบราณของปู่ย่าตายายนี่ มาเป็นประมาณจักยี่สิบกว่าตำรับค่ะ มารวบรวมไว้ที่ศูนย์ของเรานี่ แล้วก็มีการเผยแพร่ แล้วก็มีการถ่ายทอดวิชาความรู้ แล้วก็มีปราชญ์หลายคนค่ะ อยู่ในศูนย์ของเรานี่ แม่ใหญ่ซอย พ่อใหญ่ทองพูนจิตจักร แม่ใหญ่สม แม่ใหญ่ยุทธ จั่งซี้นะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ ปราชญ์ชาวบ้านก็รวบรวมเข้ามายาย แม่ใหญ่ขี้จั่งซี้มาเป็นวิทยากรในศูนย์ของเรา ก็ได้นำดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ก็มียอดคนมาศึกษาดูงานนี่เดือนละ สองถึงสามคณะค่ะ ซึ่งคณะละห้าสิบคนถึงร้อยคนเนาะค่ะ อยู่เป็นประจำแวะเวียนมา ซึ่งก็ได้รายได้จากคนมาดูงาน แล้วก็จากขาย จากการขายผลิตภัณฑ์นี่ เดือนหนึ่งอย่างต่ำๆก็ตกประมาณเป็นหมื่น ซึ่งเป็นนำรายได้สู่ชุมชน คณะวิทยากรก็มีการสืบทอดมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการเผยแพร่ แล้วก็สอนให้เยาวชนนี่มาเป็นวิทยากร นำค่ะ เป็นนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ก็มีการดำเนินการมาต่อเนื่องมาตลอดนะคะ ก็ฝากว่า คนที่สนใจทั่วๆไป ในสมุนไพรของเราสมุนไพรไทยนี่ มีความยั่งยืนแล้วก็มีการ มีการใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ จั่งคนบ่สำบายเนาะค่ะเนาะ เจ็บท้องสิกินหยัง เราก็มีปราชญ์ ชาวบ้านมาแนะนำ ปวดหัวกินหยัง เป็นโรคกระเพาะกินหยัง กินของผิดกินหยัง อันนี้ซึ่งเป็นภูมิปัญญามาแต่เก่าโบราณเรา แล้วก็มีการปลูกสมุนไพร แล้วก็มีการใส่ป้ายไว้นะคะ ใส่ป้ายไว้แต่ละอย่างนี่ค่ะ ให้สำหรับผู้ที่สนใจ แล้วก็ซุม ซุมที่เพิ่นเรียนแพทย์แผนไทยเนาะค่ะ มาศึกษา มาศึกษาเรียนรู้ต่างๆค่ะ สมุนไพรของไทยของเรานี่ มีหลายอย่างที่ ที่มันใช้แล้วก็ได้ประโยชน์ได้สรรพคุณ แล้วก็อยากฝากว่า อยากให้ หลายๆคนมาร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์สมุนไพรไทยนี่สิได้อยู่คู่กับ ชาวไทยของเราไปอย่างยั่งยืน แล้วก็ สมุนไพรนี่นอกจากสิให้ ให้เรื่องของบำบัดสุขภาพ แล้วก็ให้สรรพคุณที่ตรงกับโรค แล้วก็ยังช่วยให้ เอ่อ เป็น เป็นพืชที่ให้ความร่มเย็น แล้วก็ให้ความ ให้ความร่มเย็น แล้วก็ เป็นพืชที่ช่วยให้โลกของเรานี่ ร่มเย็น แล้วก็ร่มรื่น ร่มไม้ จากสมุนไพรที่เราปลูกขึ้นมา บักส้มมอ บักขามป้อม บักแหนนี่ สามารถปรับเฮ็ดให้เกิดความชุ่มชื้น เกิดความ ยั่งยืน แล้วก็มีนำ มี มีรายได้นำรายได้ต่างๆ มาช่วยฟื้นฟูการเป็นอยู่ของ ของชุมชนชาวบ้านของเราได้อย่างยั่งยืน ทั้งด้านสุขภาพ แล้วก็ความร่มเย็นเป็นสุขหลายๆอย่างค่ะ ในเรื่องของการสร้างรายได้พร้อม ทุกคนให้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์พืชสมุนไพร หลายๆอย่างค่ะ ก็ฝากไว้ในโอกาสนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ